วันนี้ก็จะมาโรยมาหลอดกันสักหน่อยนะครับมาอยู่ในตำแหน่งของ roam นะก็ ข้อดีก็คือ ปาดง่ายปาดสบายหน่อยนะครับจะได้ไม่ต้องโฟกัสเรื่อง creep เท่าไหร่ก็ ผมหน้าสมตาแต่มันครับฝั่งเราจะมีเอาอีนะครับมีฉีมีหยุยนะครับ มาหลอดนะครับเอลสูฝั่งเขาก็อันเลนโมเลนนะครับโอเมนอาริและก็เทลอนัทมาดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างหมูหรือจ่า
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
เดี๋ยวมาดูกัน
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม ROV นะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเล่นน้องมาหลอดหุ่นยนต์มาปาดชาวบ้านชาวช่องกันโอ้โหแต่มีเทวอนัทไม่ชอบกินนาคีตาเขาเท่าไหร่นะครับ อุ้ยดังจึกแปลว่ายิงโดน creep
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดังจึก เสียงเหมือนโดนนะแต่ไม่แน่ใจว่าโดนหรือเปล่า flicker ครับ
First blood! An enemy has been defeated.
เฮ้ย เขาฆ่ากันแล้ว หุยยิงโคตรเจ็บเป็นไง มึงยิงกูเหรอยิงดิ ยิงกูเดี๋ยว carry กูก็ไม่พอใจขึ้นมานะอุ้ยแต่ว่าโมเลนเนี่ยมันถึกมากนะถ้าเท่าที่ได้ยินข่าวมานะ ข่าวของเขา ถึกด้วย แต่เรา
ริวโนอิคาริ
โอ้โห
You have been defeated.
อาลิมาอาลิป่าเหรอ อาลิป่าครับ จะตายอยู่แล้วอะเมื่อกี้โอ้ เฮ้ย ปฏิบัติการปาดหน้าแกงของ
An ally has been defeated.
เราอ้าวเรียบร้อยครับอันเลนค่า เลนล่างเนี่ยจันว่าเริ่มไม่ค่อยดีละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เริ่มไม่ค่อยดีละเลนล่าง เลนออฟอะเริ่มเล่นยากละ เขาก็เล่นพุ่มดีหน่อยนะ ระวังนะ มันเป็นตัวยิงไกลทั้งสองตัวไง โอ้ carry เราก็โดนกดหนักอยู่นะด้วยความที่ carry เทลมันยิงแบบยิงรัวกับ carry ที่เป็นตัว poke อย่าง เทลสุกุเนี่ยเนาะ ลำบาก เขาไม่มี mage เหรอ เขาไม่มี mage อ้าว
An enemy has been defeated.
เขาไม่มี mage ดังนั้นไม่มีเวทครับอย่างนี้ กันกายล้วน กันกายล้วนก็สบายหน่อย อันนี้เวล5แล้วเนี่ย ปาดหน้าแกงไปหนึ่งทีดี โอ้โหจะถึกอยู่นะ อุ้ยกดโดดแล้วไม่ไปเมื่อกี้โอ้โห ได้กดโดดไปแล้วครับเมื่อกี้
You have defeated an enemy.
ปาดหน้าแกง อย่างนี้ต้องโดนปาดหน้าแกงกลับแล้วจ้ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อุ้ย ดาบแดง3ชิ้น เฮ้ยเขาได้แบบนี้จริงเหรอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ถือว่าเขาแนะนำแล้วกันเนาะ
รวมตัว
แนะนำมาแบบนี้ไม่เล่นก็เสียดายอยู่ แต่เลนล่างน่าจะเล่นยากครับฉี่แต่ฉี่ไม่จนนะฉี่ถือว่าเขาประคองตัวเองไม่จนนะ เฮ้ยอันตีไปแล้ว อุ้ย แรงอยู่ ถือว่าตีแรงใช้ได้
An ally has been defeated.
โอเค
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
มาไม่ทัน
เลนกลางระวังด้วย ช่วยดูป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่อยากยุ่งหรอกประคองเลยไปให้ฟีดให้เลยเนี่ย แต่ว่า ฟีดไปให้ด้วยเนี่ยไม่ดื้อไม่สนเลยเนี่ย ดาบแดงแรงฤทธาฮ่าฮ่าฮ่าโดนกูแน่ ดาบแดง3เล่ม5เล่มไปเลยแล้วกัน5เล่มไม่ได้ดิมีรองเท้า เผื่อก่อเกิดสักอันนะเผื่อแบบไปบู๊ล้างผ่านแล้วมันเกิดอุบิเหตุเฮ้ย เพื่อนบวกกันแล้ว
An ally has been defeated.
เรียบร้อย
An enemy Has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย นี่สิ
Enemy ultimate.
ยิงแม่นๆ
An enemy has been defeated.
สวย โอ้โห ส่งกระเทศเลี้ยงดูมาดี อย่างนี้หน่อยดี ไม่มีอันเตียกลับบ้านแล้วจ้ะ สวยนะเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้สวยมากเลยนะ ถ้าเมื่อกี้เอลสูยิงไม่โดนก็คือว่าวหน่อยอ่ะ <laughs> มา แต่ว่าเราข้างบนจะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บนน่าจะได้คืนนะได้คืนได้ คืน
Your team has destroyed a tower.
แล้วปาดทีก็ต้องทำให้เขาแสบผิวหน่อยปาดหน้าเค้ก เฮ้ยไอ้นี่เล่นเป็นอยู่เนี่ย
รวมตัว
เล่นเป็นอยู่เนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เฮ้ยไม่ได้ออกของให้มันเต็มชิ้นอีกอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย มีหนูน้อยลูกแกะหลงทาง
An enemy has been defeated.
สวย เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตามครับยังไงครับ เพื่อนตามเกินไปหรือเปล่า
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของ
Your tower has been
เราถูกโจมตี
ตามเกินไปหรือเปล่านะ
destroyed. Ultimate.
อุ้ย
Enemy double kill.
กูจะปาดหน้าเค้กมึงอีกหนึ่งนัดอยู่แล้ว ยังไงครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้าว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปาดหน้าเค้ก
You have defeated an enemy.
ปาดหน้าเค้ก
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
โอ้โห โลมเล่นอย่างตึง เอาว่ะเคมว่าตึงด้วย จังหวะนี้มาฟาบรูให้ไอเลสให้ก่อนละกัน แต่ว่าเราไม่มีของรีเจนเลยนะจังหวะจานเล่นแล้วจานชอบลืมกดไอ้นั่นด้วยซ้ำ เฮ้ยใจเย็น
ถอย
ใจเย็นใจเย็น
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย สวยสวยสวยจังหวะนี้เข้าสวยเลย เกือบแตกโดนอาลีเหลาอยู่เมื่อกี้ เมื่อกี้ถือว่าสวย เสียป่าไปได้อยู่มั้ง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอลสูสวย โอ้สวยน่ารักสวยน่ารักสวยน่ารักอย่างนี้ เขาเรียกว่าสวยน่ารัก ได้อยู่ไหม ได้แล้วมั้ง
รวมตัว Has been defeated. ถอย
ก่อนมาก่อนเพื่อนกลางก็เล่น โอ้
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โมเมนตัมฝั่งเราเริ่มดีนะ ถ้าสมมติว่าทำให้เขาเล่นแบบนี้ไปได้เรื่อยๆอ่ะมันจะเล่นยากครับ แล้วฝั่งเขาจะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แบบออกกันไม่ได้เพราะว่าจะเสียคน
Ultimate.
สวย เฮ้ยไอ้ตัวกลางโดนเลนด่าไปทีนึง โดนเลนอะไรไม่รู้ด่าไปทีนึงเล่นดีขึ้นเลย นี่สินะคือ ที่เขาบอกว่าเพื่อนร่วมทีมก็มี โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ปาดรอบนี้ ปาดโอ้โหปาดไม่ถึงครับไม่มี flicker นี่ว่าไม่กดเมื่อกี้
You have defeated an enemy.
โอ้ยปาดหน้าเค้ก ปาดหน้าเค้กแรงจัด ปาดหน้าเค้กแสบจัด นี่ใช่ลมจริงไหมเนี่ย ปาดหน้าเค้กมาดี ฝั่งเขาไม่ค่อยมีตัวถึกๆครับนอกบางตัวเท่านั้นอะ
Ultimate.
ที่จะถึกอะ
An enemy has been defeated.
อุ้ยไม่ทัน
Enemy dominated.
เวลาถ่วงเวลาได้ครับ
Shut down.
ก ดโดดไม่ทัน
An ally has been defeated.
สวยเอส
Onslaught.
เล่มที่2เราจะได้บรรจุภัณฑ์ก่อนที่เกมจะจบไปเนี่ย น่าจะยังไม่จบง่ายๆครับคิดว่าน่าจะยังไม่จบง่ายๆอีกนิดนึงอะแต่เอาไปเล่น ทีมเราเขาเล่นดีนะ ทีมเราเขาเล่นดีเลย จังหวะแรกเหมือนแบบลวนๆอยู่บ้างแต่ว่าแบบเขาก็ เอาเงินคืนมาได้อะ อยากปาดหน้าแกงว่ะ อยากปาดหน้าเค้ก ขอปาดหน้าเค้กหน่อยเอ้ย ROE เกิน
Shut down.
โอ้โหปาดหน้าเค้กไป2
You have defeated an Shut down.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
สวย เล่มที่สอง ดาบแดงแรงฤทธา เอ้า อ้อยไม่กล้าเข้า เฮ้ย ยังสวยอยู่นะน่ะ แต่เลือดน้อยจัดเลยว่ะเราอะ กลับบ้านดีกว่า เล่มที่สาม <laughs> ไม่รู้อะวันนี้จะมาปาดหน้าเค้ก ใครเห็นหน้าเราก็ต้องน่าสะพรึงหน่อยอะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แต่เสียงปาดดังชึบชึบชึบแม่งสะใจจัดเลย
An ally has been defeated.
อุ้ย น้องอ้อย น้องอ้อยไปเก็บตกชาวบ้านแต่โดนชาวบ้านเก็บตก เฮ้ยไม่โดน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยประมาทครับจารย์ว่าตอนต้องเข้าจังหวะ ที่เล่นกับเพื่อน
You have been defeated.
เฮ้ยเพื่อนมันโดนมันหลอยบ้านแล้ว
ถอยโจมตี
โอ้ประมาทไปหน่อย
โมเรน
เอาละ วิกฤตการณ์เริ่มโผล่มาให้เราเห็นแบบประดับอะไรละ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แต่ว่าต้องโฟกัส เอาป้อมฝั่งตรงข้าม วิกฤตการณ์เริ่มมาให้เราเห็นแบบเล็กๆน้อยๆละตอนเนี้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เรียบร้อยกอดโดนด้วย ทำดีทั้งเกมนะแต่ถ้าพลาด929เกม ROV มันจบเลยอะ
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
เอาป้อมกลางมาด้วยเฮ้ยล่าง
Ultimate.
โอเมนมาเห็นเมื่อกี้แวบๆแถวเนี้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยอยู่ แต่ว่าต้อง จังหวะนี้ต้องมีการ ตรวจแล้วอะ แต่จันกับอาเรนไม่ไหวนะ1-1อาเรนไม่ไหว1-1อาเรนไม่ไหว
You have defeated an enemy.
ถ้าอย่างเงี้ยไหว
Enemy ultimate. Onslaught.
สวย
Double kill.
เป็นไงเมื่อกี้สับแบบรู้เลยว่าเขาจะฟิกไปข้างหลังเราอะ
Ace.
เป็นไงเหมือนเห็น อีฟดันช้าจังลูกเร็ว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  ต้องได้ป้อมแล้ว ไม่ได้นี่ยากเลยนะ
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ได้ป้อมด้วย
Defeated.
ถอย
เสีย3ด้วยเนี่ย
ได้เลย ขอโทษด้วย
โอ้ไม่ได้ป้อมเสีย3คืออะไรวะเนี่ยโอ้ จารว่างานนี้ต้องมีการแบบ
Your tower has been destroyed.
ตั้งสติสตัง ตั้งสติสตังกระมัง ขึ้นมาหน่อยละ แต่ว่าจารเอาเกาะออกเกาะเกิดก็ไม่เร็วนะ เกาะเกิดสักอันมา save หน่อยดีกว่า
An enemy has been defeated.
สวย แล้วก็ ลดความเสียหายที่ได้รับ ดันขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ ดาร์กอีก28วิเกิดอะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
จังหวะนี้โอ้เสียป่าด้วยที่ผ่าละ
An ally has been defeated.
รวมตัว ถอย ถอย
โอ้โหเชี่ยโดนล็อก
Defeated.
มันไม่เอา dark กันน่ะ มันต้องประคองไม่ให้ฝั่งนี้โดนดันไง โมเลนเกิดด้วยนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยชีวิต เรียบร้อยครับ ผมได้ลองเล่นสนุกสนุกแล้วกันจังหวะสุดท้ายเมื่อกี้จันพลาดจันน่าจะสู้ไปเลยนะคิดว่าสู้ไปเลยดีกว่าการวิ่งหนีครับเพราะเราบางไง มาดู damage หน่อยสิ โอ้โหก็ถือว่า มันสนุกสนุกเหมือนกันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ